สวัสดีครับ พบกับช่องเสี่ยบอมสายปั่นบอล วันนี้จะมาวิเคราะห์คู่ฟุตบอลทีเด็ดนะฮะ เป็นบอลโลกโซนอเมริกาใต้ พบกันระหว่างชิลีเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมอาร์เจนตินา เตะเช้าวันที่ 28 มกราคมนะฮะ 2565 เวลา 7:15 น.ตามเวลาประเทศไทยนะฮะ สถิติการเจอกันของทั้งสองทีมนี้นะฮะ 10 นัดหลัง อาร์เจนตินาชนะชิลีได้ 5 นัด แล้วก็ทั้งคู่เสมอกันไป 5 นัด 10 นัดหลังนี้ชิลียังชนะอาร์เจนตินาไม่ได้เลย ต่อไปเป็นผลงาน 10 นัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านชิลี ชิลีทำผลงาน 10 นัดหลังสุด ชนะ 4 แพ้ 4 เสมอ 2 นัดล่าสุดพวกเขาก็บุกไปเอาชนะเอลซัลวาดอร์ไปได้ 1-0 ต่อไปเป็นผลงาน 10 นัดหลังสุดของทีมเยือนอาร์เจนตินานะฮะ อาร์เจนตินาทำผลงาน 10 นัดหลังสุดชนะ 7 เสมอ 3 และยังไม่แพ้ใครเลย นัดล่าสุดพวกเขาก็เปิดบ้านเสมอกับบราซิลไปได้ 0-0 ตารางคะแนนของฟุตบอลโลกโซนอเมริกาใต้นะฮะ ของทั้ง 2 ทีมนี้นะฮะ อาร์เจนตินาอยู่อันดับที่ 2 นะฮะ เตะ 13 นัดมี 29 คะแนน ชิลีนั้นอยู่อันดับที่ 6 นะฮะ เตะ 14 นัดมีอยู่ 16 คะแนน ทัศนคติของคู่นี้ก่อนเกมกันนะฮะ ชิลีเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของอาร์เจนตินา โดยเจ้าบ้านชิลี มาตรฐานผลงานในภาพรวมก็ดีขึ้นมาตามลำดับ เกมที่แล้วก็อุ่นเครื่องเอาชนะเอลซัลวาดอร์มาได้ ซึ่งทำให้ตลอดเกมหลังกับทุกรายการแพ้มาแค่เกมเดียวเท่านั้น ทางฝั่งอาร์เจนตินานะครับอยู่ในพื้นที่รองจ่าฝูง <coughs> ในเวลานี้ ซึ่งเกมนี้พวกเขาไม่มีตัวเก่งอย่างเมสซี่นะฮะ อย่างไรก็ตามมาตรฐานผลงานในช่วงที่ผ่านมาก็ยังคงสอบผ่าน ดังนั้นดูแล้วเกมนี้อาร์เจนตินา ศักยภาพทีมและทีเด็ด ที่ขาดของทีมยังมีอยู่ ดังนั้นแม้ว่าจะเสียเปรียบในเรื่องสภาพแวดล้อมที่ต้องบุกไปเยือนอยู่ก็ตามที แต่มีลุ้นที่จะบุกไปเก็บ 3 แต้มได้เป็นอย่าง ที่แน่นอน คู่นี้ให้เลือกเชียร์ไปที่อาร์เจนตินานะฮะ ผลสกอร์ที่คาดเดา อาร์เจนตินาบุกไปชนะ 1-0 2-0 หรือ 2-1 ฝากกดติดตามช่องเสี่ยบอมสายปั่นบอลด้วยนะครับ จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เด็ดให้ท่านได้รับชมทุกวัน ขอบคุณมากครับผม